ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับ แป๊บๆเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูราคา บิตคอยน์ กันใน Time Frame Day นะครับเพื่อน แท่ง Day นะครับ เช้านี้ ปิดเขียวแบบไม่ต้องสังเกตอะไรเยอะนะครับ เขียวชัดๆนะครับเพื่อนแท่งเต็มใบอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนก็หลังจากที่เมื่อวันซืนนะครับ มันรูดลงมา เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็เมื่อวานเมื่อเช้านี้นะปิดเป็นแท่งเขียว เช้านี้ขึ้นต่อเนื่องนะครับเพื่อนก็เทียบเคียงกันเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ว่า ลุ้นนะมันต้องลุ้นลุ้นเด้งอย่างนี้เลยนะอ่านี่เมื่อวานคุยกันว่าจวดจวด ถ้าเป็นชุดนี้นี่คือแจมนะแต่ถ้าเป็นแค่ชุดนี้นี่ก็เอ้ยไม่น่าเกลียดแล้วนะเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่าลุ้นกันเลยนะว่าจะออกเป็นชุดนี้หรือชุดนี้นะครับ ก็เรารับของกันมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะก็มีสัญญาณอันนึงนะที่สวยๆน่าสนใจเลยก็คือ เบรกตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับขึ้นไปยืนเหนือได้แล้วเนาะเช้านี้เนี่ยยังไงปิดแถว เก้าหมื่นแปดพัน แน่นอนนะครับเพื่อนก็เป็นว่าลุ้นกันต่อนะครับว่าเนี่ยมันจะขึ้นไหลต่อเนื่องขึ้นไปนะครับฮูปขึ้นไปไปจบที่สักแสนหนึ่งก็ยังดีนะครับเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาตี trend line ใน Time Frame Day ดูนะครับว่าเฮ้ยมันเบรกหรือยังนะปรากฏว่ามันยังไม่เบรกนะเพื่อนก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะลุ้นกันไปก่อนนะครับอีกวันสองวันถ้าเกิดปิดสวยๆนะก็อาจจะ break trend line ก็ได้นะครับแต่ break trend แล้วนะมักจะมีย่อเสมอนะเพื่อนก็ให้ทำใจไว้ก่อนนะตรงนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะยึกยักยึกยักนะครับอ่าขึ้นเป็นล้ำเป็นแค่ชุดนี้นะครับแล้วก็ลูดลงกลับมานะครับก็อย่า พึ่งดีใจไปนะ <laughs> ออกแนวจะประมาณนี้นะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับมันก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปย่อยดูในสี่โมงกันนะครับสี่โมงนะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะหลังจากที่ลูดลงไปนะครับเกิดแท่งเขียวใหญ่สู้นะครับแล้วหลังจากนั้นมา ก็เป็นแนวยิงขึ้นตลอดนะครับ ทีนี้นะ indicator ในของ Stochastic นะครับก็มัน cross ลงแล้วเรียบร้อยนะเพื่อน มีการ cross กันเรียบร้อยแต่ว่าราคาไม่ลงนะเพื่อน ตรงที่ cross เนี่ย ราคาแค่ เหมือนย่อเบาๆนะครับแล้วก็เช้านี้นะครับเด้งต่อนะครับเด้งสู้เนี่ยสู้แรงเลยนะเพื่อนซึ่งแท่งเทียนนะครับตอนปิดประมาณตีสามเนี่ยเขียวเขียวแบบเขียวเต็มเลยนะครับแล้วก็เช้านี้นะ จะปิดเนี่ยในตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ยอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับก็เป็นเริ่มเป็นแท่งแดงนะครับเพื่อนก็เรียกว่า อาจจะมีย่อนะอ่าผมว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับในสี่โมงเนี่ยผมว่ายังไม่จบนะตรงนี้ ตัว อ ไอ เอส ไอ นะชูชันนะครับเพื่อนก็เรียกว่าชุดนี้ผมว่าวิ่งต่อได้นะน่าจะไปถึงแสนได้อยู่นะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปย่อยดูในหนึ่งชั่วโมงกันต่อนะครับเพื่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะสามารถตี trend line ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับเพื่อนดูตั้งลำแบบขึ้นเป็นลำสวยมากนะครับอ่าเราตี trend line ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิด break trend line ตัวนี้ลงมานะผมว่าขายบางส่วนออกมาก็ดีนะเพื่อนบางทีเนี่ยมันยังไม่พร้อมขึ้นแบบจริงๆนะมันอาจจะขึ้นแบบไปเรื่อยๆของมันจึ๊กจึ๊กจึ๊กพอลูดหักลงนะคือ ไหลลงมานะบางที บางทีลงมาที่ฐานเดิมนะครับเพื่อนก็ระมัดระวังแล้วกันเนาะตัวนี้นะก็ให้ตีเป็น trend line ไว้ผมเองก็คงตี trend line แล้วก็ถ้ามันหลุดนะครับ ปิดปิดแบบปิดทับ trend line นะก็คงหนีนะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้นะครับในชุดหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าสวยจัดว่าสวยแจ่มๆแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ก็ break trend เรียบร้อยนะครับก็ตีเป็นสองแนวนี้ไปเลยนะตรงแนวนี้เนี่ยก็คือเบรกแล้วนะครับก็ถือว่าจบนะครับแล้วก็เราก็ไปตีตรงยอดใหม่นะครับอ่ะ ทำกรอบไปเรื่อยๆนะจริงๆก็คิดว่านะ ต้องเบรก หนึ่งแสน ก่อนแล้วค่อยไป test หนึ่งแสนสองพัน นะโดยประมาณจะประมาณนี้นะครับก็ชุดตรงนี้นะเป็นชุดแห่งความหวังนะครับเพื่อนถ้าดูจากทรงแล้วมันก็กินแกนเวลามานานประมาณหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนก็เรียกว่า เออมีมีความเป็นไปได้สูงว่าจะมา test หนึ่งแสน นะครับออกแนวประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของ Ether กันบ้างนะครับ Ether ก็ขึ้นนะเพื่อนๆแต่ขึ้นแบบกระจ่องเดียวนะครับอ่ะเรามาดู Ether ใน Time Frame Day กันก่อนนะครับเพื่อน ปิดตาก่อนปุ๊บนะครับ อ่า แท่ง Day นะครับโอ้โหเขียวเป็นมดเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้นะก็เด้งขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็เหี่ยวลงนะครับ ชุดตรงนี้นะก็ดูแล้วมีมีความอ่อนแรงแต่ว่านะครับผมผมมองอีกแนวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ผมมองอย่างนี้นะว่าตรงเนี้ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะหลังจากที่มันลูดลงมาค่อนข้างแรงแล้วนะครับลูดแรงนะครับ ปรากฏว่าตัว ตรงเนี้ยมันไม่ หักกลับลงมาเทส สองพัน นะครับแต่มันไปกินแกนเวลาค่อนข้างเยอะนะก็ตรงนี้นะลุ้นนะครับเด้งขึ้นอีกหนึ่งจังหวะนะผมว่าอาจจะต้อง exit หนีบางส่วนนะครับ มีความรู้สึกตุยๆพิกลพิกลยังไงก็ไม่รู้นะครับของ Ether เนี่ยว่ามันจะลงมาที่ Parabolic เอ เอ ด้านล่างนะเอออันนี้เอาเข้าจริงๆก็รู้สึกว่ามันน่าจะต้องกลับมา test spike ตัวนี้อีกสักทีหนึ่งนะก่อนที่มันจะพร้อมที่จะวิ่งนะครับซึ่งตรงนี้นะบางทีมันกินแกนเวลาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลูดลงเรื่อยๆนะครับ เอื่อยๆลงมาเนาะบางทีกินเวลาไปถึงเมษาแล้วก็ค่อย บูมนะค่อยบูมขึ้นทีเดียวนะครับ ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้รอดูจังหวะการ break trend line แล้วกันนะเพื่อนๆตรงนี้ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงตอนนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนนะ เออบางทีพูดไปวันนี้นะ มันก็ break trend ทันทีเลย ก็มีเหมือนกันนะ อ่ะเอาเป็นว่าเราก็ รอลุ้นนะครับว่าให้มัน break trend ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะยังไม่ได้เบรกไม่ได้ไม่ได้เบรกอะไรเลยนะ ก็อ่ะรอรอจังหวะแล้วกันนะครับ ก็เราดูกันทุกวันนะ ตรงนี้นะ ถ้าเมื่อไหร่เบรก แกนเวลาหรือเบรก ในแกนราคานะ ก็จะเป็นจังหวะเข้านะครับ จังหวะ bet ยิงขึ้นนะครับ หรือ ขึ้นไปแล้วเบรกไปแล้วนะครับ ย่อแล้วก็ ตอนย่อเราค่อยรับอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยตอนมันเบรกเนี่ยค่อยเอา strategy อะไรสักอย่างหนึ่งมาจับในการเข้านะครับ จะประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้ก็รอจังหวะนะครับ ใน time frame day ก็คง พูดอะไรมากไม่ได้เนาะ ก็มีแค่สัญญาณตัว เอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี cross นะอ่าตรงนี้ cross แล้วนะครับเพื่อน แต่ว่า cross แล้วในรอบเก่าๆเนาะเพื่อนๆลองสังเกตดูตอนมันทำฐานฐานรอบก่อนนะ กินเวลาค่อนข้างนานนะ กินเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวแอบวัดดูนิดนึงนะครับ นี่นะกว่ามันจะทำฐานเสร็จนะ อ๋อเก้าสิบสองช่องเก้าสิบสองวัน เดือนครึ่งนะเฮ้ยสองเดือนครึ่ง ใช่ป่ะเฮ้ยสามเดือนดิเออเก้าสิบวันสามเดือนนะ แต่ถ้าทำแค่ฐานสองลูกนะก็ประมาณสองอ่าประมาณสองเดือน ฐานหนึ่งลูกประมาณหนึ่งเดือนอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้เนาะซึ่งตรงนี้นะครับอุ้ยมันก็เสียวนะว่าจะครบเดือนแล้วป่าวะนะ อ่ะจะครบเดือนมีนานะครับ ช่วงต้นมีนา ผมก็เลยมองว่า เอ้ยตรงเนี้ยเนี่ยไปปลายเดือนตรงเนี้ย น่าจะขายออกนะครับเออก็เป็น strategy ว่าถ้าครบสิ้นเดือนนะผมคงขายออกนะ อาจจะก่อนสิ้นเดือนเล็กน้อยนะครับ มันน่าจะรูดลงนะมีความเป็นไปได้สูงว่าตรงแถวโซนตรงนี้นะขึ้นไป test อาจจะไป test เส้นหรือเบรกเส้นนิดหน่อย แล้วก็รูดลงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูความแรงในการขึ้น ของ loop นี้นะครับเนี่ยนะของ อาร์ เอส ไอ ชุดนี้นะว่าจะเด้งไปแรงขนาดไหนนะจะเด้งแรงเหมือนชุดนี้ไหมนะครับ นี่ฟิวนะแต่ว่าตอนลงมานี้ไส้แตกเหมือนเดิมนะ หรือว่าจะ เด้งขึ้นไปประมาณแค่ตรงนี้นะผมว่า อาร์ เอส ไอ ประมาณสัก สี่สิบห้า ห้าสิบ โซนนี้นะผมจะขายทิ้งนะอันนี้เอาเข้าจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอรับใหม่นะอ่าจะประมาณนี้นะแผนการใน Time Frame Day คงวางไว้แค่ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวไปย่อยดูในสี่โมงกันนะครับ ในสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็เรียกว่าเดี๋ยวลบลบทิ้งเลยเนาะอันเนี้ยเราเราวางแผนกันไว้เนี่ย เป็นขยักขยักนะเพื่อนๆจริงๆมันก็มาตามแผนที่เราวางไว้แหละนะ ก่อนที่จะลบนะเดี๋ยวคุยเรื่องแผนกันนิดนึงนะครับนี่นะมันจะมีแผนแผนหลักเนี่ยก็คือเน้นเด้งขึ้นย่อแล้วก็รับนะครับแต่แผนย่อยนะเหมือนมันจะเข้าแก๊ปของแผนย่อยมากกว่านะครับเพื่อนนี่นะเด้งขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลูดลงมานะอาจจะมา test ตรง low เดิมหรือเปล่าตรงนี้นะ สองพันหกร้อย นะไม่แน่เลยนะเพื่อนก็เอาเป็นว่าถ้าใคร เป็นขาขึ้นเป็นขาบวกไปแล้วนะก็อย่าลืมวาง stop loss ให้มันดีๆนิดหนึ่งนะเพื่อนๆอ่าตรงนี้นะก็มีความเสียวนะ คือของ Bitcoin พุ่งเป็นลำใหญ่นะของ Ether นะพุ่งแบบโอ้โห นิดเดียวอ่ะเออมันแบบเหมือนแรงมันจะหมดแล้วไงก็ไม่รู้นะอ่ะจะประมาณนี้เนาะในสี่โมงนะครับก็ อ่าตรงนี้นะสัญญาณ Stochastic นะครับขึ้นไป overbought เรียบร้อยนะครับยังไม่ผ่าน high เดิมนะ high เดิมอยู่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อนตอนนี้จุด overbought นะครับ อยู่เอาเต็มที่อยู่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับตรงนี้นะก็โอ้โหมันก็เสียวลงท่านี้บอกว่านะก็ต้องลุ้นนะตรงนี้นะลุ้นให้นะครับหนึ่งชั่วโมงแค่ย่อพอนะครับแล้วก็ไม่หลุด สองพันหกร้อย นะอ่าลงมา test ตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นแรงๆนะครับผมลุ้นท่านี้มากนะตรงนี้นะก็ อ่ายังลุ้นให้เป็นขา long อยู่นะเออออกแนวจะประมาณนี้นะแต่ว่ามันมีความเสียวนะเพื่อนตรงนี้นะก็ให้ตีเป็น trend line ไว้นะครับจริงๆมันไม่ควรหลุดเส้นตรงนี้นะอ่า เดี๋ยวนะลบทิ้งทั้งหมดเลยนะเดี๋ยววาดใหม่นะครับตรงนี้นะจะมีเทรนที่แบบเป็นแนวรับ support เลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะถ้าในสี่โมงปิดหลุดตรงนี้นะ exit มาเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่มันจะไหลยาวได้นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ได้ฐานมาละเรียบร้อยนะครับส่วนแนวต้านนะครับในสี่โมงจะเป็นแนวต้านนี้นะตอนนี้วิ่งในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้อยู่นะครับเพื่อนก็ทำกรอบเหมือนเดิมนะเราก็ เด้งขึ้นเด้งลงขึ้นไปชนขอบบน short ก็จะมีโอกาสเป็นไปได้สูงกว่านะครับอ่าชนในขอบล่างแล้วก็เล่น long ขึ้นไปประมาณนี้นะครับก็แผนการจะประมาณนี้เลยในสี่ชั่วโมงเดี๋ยวมาย่อยดูในหนึ่งชั่วโมงกันนะครับในหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ รอดู Stochastic ลงมา oversold แล้ว ยก low ซึ่งเฮ้ยซึ่งตรงนี้นะแหมลิ้นพันเลยตรงนี้เฮ้ยมันเกิดสัญญาณแล้วเว้ยเพื่อนๆนี่นะ อ่ายก low นะจ๊ะ นี่นะ ก็คือยก low ตรงนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอดูหักลงอีกสักจังหวะหนึ่งนะ มีโอกาสว่าเอ้ยมันอาจจะหักลงก่อนนะครับอีกสักหนึ่งช่วงนะครับถ้าตรงนี้นะออกแนว sideway เลียนะก็มารอรับแถว สองพันหกร้อย กลางๆก็ได้นะเพื่อนผมว่าก็มีโอกาสนะที่มันจะลงมาแถวๆโซนตรงนี้ได้อยู่นะครับก็เว้นแต่ว่านะมันเด้งขึ้นต่อฟึดฟึดฟึดอย่างเงี้ยนะอ่า ก็ค่อยมาลองตี retracement กันดูนะครับตรงนี้นะก็ช่วงนี้เนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับว่ามันหักลงมาแล้วก็เด้งขึ้นนะเดี๋ยวลบทิ้งนิดนึงนะครับตัวนี้นะโอ้โห อ่าเอาเป็นว่าลบตรงเส้นนี้แล้วกันเนาะ เส้น เส้นนี้นะครับ ที่คิดที่คิดไว้นะครับ ตรงนี้นะ โอกาสนะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ หักลงมาจังหวะหนึ่งแล้วก็เด้งขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับอ่าทำให้เราตีเป็นชุด A B C ประมาณอย่างนี้ได้นะครับอ่าก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่ามันจะเป็นท่านั้นนะ ซึ่งเดี๋ยว เรา ดูใน สิบห้า นาทีซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สิบห้า นาทีเฮ้ยมันก็ดูย่ำฐานอยู่นะเนี่ยอืม ตรงนี้นะก็ลองรับแถว สองพันเจ็ดร้อย สักไม้หนึ่งนะครับบางทีมันไม่ลงมาแล้วเนาะก็อาจจะเด้งขึ้นไปเลยนะก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะก็ใน สิบห้า นาทีก็ดูยกโลอยู่นะครับเพื่อนเนี่ยนะ Stoch เนี่ยก็ยกโลนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ถ้าใครจะเข้านะครับ ไม้นี้นะเข้าได้เลยแล้วก็วาง stop loss สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ถ้าเผื่อเหลือเผื่อขาดนะเผื่อมันเป็น เอ บี ซี อย่างนี้นะครับมารับที่ สองพันหกร้อย ปลายๆอีกสักไม้หนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่า stop ตรงนี้ทิ้งก่อนนะมารับใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็เล่นยิงขึ้นไปตรงนี้นะก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ จะประมาณนี้เลยอ่ะ ก็มองมองเป็นขึ้นไว้ก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับโอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้ครับว่า วันนี้นะตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับก็ปิดเป็นแท่งเขียวสองวันติดแล้วนะเพื่อนก็เรียกว่าเออเรียกความมั่นใจในตลาดคริปโตขึ้นมานิดนึงนะก็เอาเป็นว่ามันเป็นเทรนเหมือนเป็นขาขึ้นนั่นแหละนะครับเพื่อนซึ่งเราตีในชุดย่อยๆแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับใน Bitcoin เนี่ยน่าจะไปประมาณ หนึ่งแสน หรือ หนึ่งแสนสองพัน ประมาณนี้นะน่าจะไป test spike พวกนี้ก่อนนะครับส่วนของ Ether นะครับ Ether นี้ผมยังรู้สึกมันดูล่อแร่พิกลพิกลนะมีโอกาสที่มันจะลูดลงล่างได้อยู่นะครับแต่ว่า ก็มันเป็นเทรนด์เหมือนจะวิ่งขึ้นนะซึ่งเป้ากาวนะครับของผมเองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามพัน นะครับตอนนี้ผมก็รับของมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็เดี๋ยวกะว่าไปถึง สามพัน หรือว่าถึงสิ้นเดือนก่อนเนี่ยผมก็จะขายทิ้งทั้งหมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมารอรับใหม่อีกสักหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆก็แผนการของผมก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็เพื่อนๆเอาไปพิจารณาประกอบแล้วกันนะก็ลองดูหลายๆแบบแล้วกันเนาะผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเลยเลยนะครับก็เป็นว่าผมมองยังไงผมก็มาเล่านะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับจูนปรับใช้กันดูนะครับโอเคคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องในเครือนะทั้ง Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer กันด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ